ขอขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันเป็นรุ่นเดียวกัน
ผม พี่ผม
เดินหน้าก็อุ้ยมันแม่
เป็นเอ็นตรงไหน
อ๋อ ไม่น่าเชื่อเลย
อดทนตั้งนานเนี่ย
ไม่คือ หมอเขาหมอมันจะเกิดได้ต้องเป็นอุบัติเหตุหมอเขาบอกข้างในมันฉีก ที่ปวดมันก็ถูไปถูมาถูไปถูมามันขาดโดยที่เราไม่รู้ตัว
เอางี้ถ้าเราไม่ผ่ามันจะเป็นไรไหมสมมติปล่อยมันเลย
มันก็จะ
มันไม่ปวดเนี่ย
เอ็นเอ็นมัน
อาบมันถอดได้นี่อาบน้ำอาบน้ำ
ไม่ได้ถอดเลยครับ
เออ
ทำโดน
ค่อยๆอาบทีละนิด
พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ การแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยวันนี้เป็นรอบที่สามนะครับ นำโดยท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมเวชยชัย นางสาวลินทิพรวรินทร์วชลโรจน์รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย นะครับและผมนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ สำหรับวันนี้ผู้ร่วมแถลงข่าวนะครับ จากตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับท่านหัวหน้าพรรค นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค นะครับ ท่านที่ปรึกษาทีมเศรษฐกิจและเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ท่านเลขาธิการพรรคนะครับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ ท่านรองเลขาธิการพรรคและสสระบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับนางพิชารัตน์เหล่าพงษ์ชนะ และท่านรองเลขาธิการพรรคนะครับนายสยามบางกุลธรรมนะครับเบื้องต้นผมขอเชิญท่านชลน่านศรีแก้วนะครับ ได้แถลงเบื้องต้นถึงสิ่งที่ได้คุยกันเมื่อสักครู่นี้ครับขอเรียนเชิญครับ
พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย การแถลงข่าวครั้งนี้ก็เป็นรอบที่สามในวันนี้นะครับ ด้วยเรื่องเดิมก็คือเรื่องที่พรรคเพื่อไทยเอง เราได้เชิญพรรคการเมืองเพื่อมาปรึกษาหารือนะครับหาแนวทาง ที่จะหาทางออกให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล หลังจากพรรคเพื่อไทยได้รับ การส่งมอบภารกิจจากพรรคก้าวไกลนะครับพรรคอันดับหนึ่ง ที่เขาไม่สามารถจะจัดตั้งรัฐบาลได้ เพราะไม่ผ่านความเห็นชอบของที่ประชุมร่วมรัฐสภาถึงสองครั้งนะครับ ก็เป็นภาระหน้าที่ที่พรรคเพื่อไทยเอง หลังจากได้มอบรับมอบภารกิจแล้วก็มาดำเนินการตาม ข้อเสนอของแปดพรรคซึ่งผมได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไป ในการแถลงข่าวทั้งสองครั้งแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในเงื่อนไขที่พรรคเพื่อไทยเองทำตามมติของแปดพรรคร่วมนะครับ
แปดสามศูนย์พอดี
ว่า
คำนวณให้
ให้ไปประสานงานพูดคุยกับพรรคการเมือง หรือสมาชิกวุฒิสภาเพื่อหาเสียงเพิ่มในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล ให้ได้สอง สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงให้ได้ วันนี้ต้องขอบคุณท่านหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคและคณะนะครับ ที่ได้ให้เกียรติพรรคเพื่อไทย รับเชิญมาพูดคุยกันนะครับเพื่อนะครับหาแนวทางว่า สิ่งที่เรา จะหาทางออกให้กับประเทศในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไรท่านมีแนวคิดแนวทางที่จะเสนอแนะพรรคเพื่อไทยอย่างไรนะครับ ผมต้องขออนุญาตเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับ ยังไม่ได้เป็นการเชิญเข้าร่วมรัฐบาลนะครับต้องขอเน้นย้ำ เป็นการเชิญมาพบปะพูดคุยนะครับเพื่อหาแนวทางเพื่อหาทางออกนะครับในขั้นตอนนี้ สำหรับข้อสรุปนะครับที่เราได้ปรึกษาหารือก็เป็นการที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับในความเห็นของพรรครวมไทยสร้างชาติมีแนวทางแนวคิดอย่างไร โดยสรุปผมจะขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนให้ท่านพีระพันธุ์ สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นผู้ได้กรุณาแถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชนกลับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณท่านชลน่าน หัวหน้าพรรครวมเอ่อเพื่อไทยและคณะนะครับ
จะยกจะยกพรรคให้ผมเหรอ
จะยกพรรค ที่ ให้เกียรติพวกผม นะครับมาวันนี้ เพราะว่าพรรคเราก็ยอมรับว่าเราไม่ใช่พรรคใหญ่ นะครับเราเป็นพรรคขนาดกลาง แต่ว่า เรามีส่วนร่วมในการที่จะต้อง โหวต การเป็นรัฐบาล นะครับเราก็ได้รับเกียรติเชิญมา ฟังเหตุผลของเรานะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่าท่านหัวหน้าชลน่านกับคณะ ต้องการฟังจากพวกเราอย่างชัดเจนไม่ใช่อ่านจากสื่อตามคำแถลง ที่เขียนในสื่อนะครับ ผมก็กับคณะวันนี้มาก็ ไม่ได้มีอะไรเรามาพูดคุยอธิบายให้ท่านฟังถึงเหตุผล แนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับที่ทำไมเราได้มีแถลงการออกไป อย่างนั้นว่า เราไม่สามารถรับพรรคการเมืองบางพรรคได้ นะครับ ก็ได้อธิบายให้ให้ให้ฟังถึงเหตุผลของเรานะครับว่าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนที่ท่านหัวหน้าชลน่านได้บอกไป ไม่ได้มีการ พูดเรื่องเรื่องอื่นนะครับมีแค่เรื่องนี้นะครับเท่านั้นเองครับเราก็ได้อธิบายเหตุอธิบายเหตุผลความเป็นมาของเหตุผลแนวทางความคิดนะฮะรวมไปถึงแนวทางต่างๆของพรรคของเรานะครับให้ท่านทราบว่าทำไมเราถึงยืนยันตามแนวทางหลักการที่เราได้ แถลงข่าวออกไปก็ดี หรือว่าให้ข่าวไปก็ดีว่าพรรครวมไทยสร้างชาติยืนยันที่จะ ดำเนินการแบบที่เราได้ออกข่าวไปจริงๆด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ก็ได้อธิบายให้ท่านเข้าใจครับ
วันนี้ได้มีการยื่นข้อเสนอกับพรรคเพื่อไทยไหมคะว่า ก็คือการที่จะทำงานก็คือการเจอวันนี้ก็เพื่อที่จะทำงานร่วมกันในอนาคตว่าต้องไม่มีก้าวไกลต้องไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่ไม่มีครับ เพราะว่าไม่ได้พูดเรื่องเราท่านท่านเชิญผมมาคุยอย่างอย่างเป็นทางการถึงเหตุผลนะครับ ว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรแต่เราถึงไม่สามารถรับ ได้นะ
แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งเงื่อนไขใช่ไหมคะแค่
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีเจรจาเรื่องอะไรเลย นะครับ
ไทยว่ายังไงคะกับเหตุผลที่พอฟังของฟังทางเหตุผลของพรรครวมไทยแล้วในส่วนของพรรคเพื่อไทยยังไงบ้างคะ
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเราต้องขอบคุณทางพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับที่มาพูดคุย ด้วยตัวท่านหัวหน้าพรรคเองพร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับเพื่อยืนยันกับเราในแถลงการณ์ที่ท่านออกไว้ ว่าท่านมีจุดยืนทางการเมืองอย่างไร เพราะเพื่อไทยเราเองเนี่ยเรามีแปดพรรคร่วมนะครับ ที่จะจัดตั้งรัฐบาล มันก็อยู่ในเงื่อนไขที่ท่านแถลงไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการทราบจากท่านเองว่าจุดยืนของท่านเป็นอย่างไรนะครับในการที่จะ เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลของเราที่เรามีอยู่แปดพรรคอย่างนี้ท่านก็พูดชัดนะครับในมุมของท่านเนี่ย ว่า ความชัดเจนของท่านมีอยู่แล้วตามที่แถลงนะครับ
ครับเชิญ ขอ ขอขอขอด้านซ้ายก่อนนะครับด้านซ้ายก่อนแล้วกลางจากช่องเจ็ด ไทยรัฐก่อนครับเชิญครับ
ถ้าพรรคก้าวไกลลดเงื่อนไขหนึ่งหนึ่งสองนะฮะพรรครวมไทยสามารถร่วมได้ไหมครับ
ประการที่หนึ่งวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องร่วมรัฐบาลนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อน นะครับแล้วก็ประเด็นของพรรค รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราไม่ได้มีเพียงแค่มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับแต่เราคิดว่าแนวทางอุดมการณ์ของพรรค ที่พูดถึงเนี่ยมันต่างกับเราเยอะมาก นะครับและเราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะให้เขามีอำนาจทางการเมือง มากไปกว่านี้ได้นะครับไม่ใช่มีเพียงแค่หนึ่งหนึ่งสองครับ
เชิญทางช่องเจ็ดนะ
สิ่งที่พรรคมาถามเนี่ยครับวันนี้ที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงแค่หนึ่งหนึ่งสองกับพรรคก้าวไกลครับอะไรที่เรามาถามพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะเป็นโจทย์ในการที่จะนำไปปรึกษาภายในพรรคแล้วก็ตัดสินใจว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยครับ
ผมผมเรียนแล้วนะครับเราไม่ได้มาคุยเรื่องร่วมหรือไม่ร่วม
ครับ
นะครับวันนี้ทาง ทางพรรคเพื่อไทยโดยท่านหัวหน้าพรรคกับคณะเชิญพวกเรามาเพื่อขอทราบเหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่สามารถ รับพรรคบางพรรคได้นะครับและถ้าหากว่ามีพรรคบางพรรคมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำไมเราถึงรับไม่ได้เท่านั้นเองครับไม่ได้มีเงื่อนไขว่าเราจะไปร่วมยังไงนะครับ
ทีละคนครับทีละคนครับ
ครับที่ที่คุยกันนะครับ
ครับพูดถึงเรื่องเรื่องเหตุผลว่าทำไมเราไม่สามารถ รับ การการดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลที่มีบางพรรคการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยตรงนี้เท่านั้นเองเราก็อธิบายเหตุผลของทางพรรครวมไทยสร้างชาติให้ฟังนะครับ
ก่อนหน้านี้
ขอขอทางไทย พี บี เอส ก่อนนะครับแล้วแล้วแล้วต่อด้วยทาง ด้านหน้าครับไทย พี บี เอส ก่อนครับตะกี้
หมายถึงว่าเหตุผลที่ทางรวมไทยสร้างชาติแจ้งกับเพื่อไทย ว่าอย่างไรบ้าง
คือผมขออนุญาตสรุปคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับก็คือว่าเหตุผลของเราเราคิดว่าแนวทางและอุดมการณ์ทางการเมืองของพรรคก้าวไกลกับเราเนี่ยไปกันไม่ได้เลย นะครับไม่ใช่มีเพียงแค่มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็แนวทางทางการเมือง ของเขากับของเราเนี่ย มันคนละแนวทางกัน ทุกเรื่องเมื่อมันเป็นคนละแนวทางกันเราไม่สามารถสนับสนุนก็ได้หรอกครับไม่ว่าในสถานะอะไร ครับ
ขอเชิญด้านหน้าครับด้านหน้า
ก่อนหน้านี้ทางพรรคเองก็แสดงจุดยืนมาทางสื่อตลอดเนี่ยครับ แล้ววันนี้ มีนอกเหนือจากที่มาคุยว่ามันแสดงจุดยืนทางหนึ่งหนึ่งสองถ้าก้าวไกลยังยืนพื้นอยู่เนี่ยแล้วไม่มีข้ออื่นเลยเหรอครับ
ข้อไหนครับ
ไม่มีการที่จะตกลงแบบเรื่องเรื่องอื่นเลยครับ
ไม่มีก็ผมเรียนนะครับว่า วันนี้ที่มาสักครู่คุยกับทางคณะของเพื่อไทยเนี่ยนะครับท่านก็ต้องการฟังจาก ผมจริงๆว่า เหตุผลจริงๆมันคืออะไรนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าเรื่องการเปลี่ยนแปลงลดอะไรนะระดับหนึ่งหนึ่งสองลงมาจะรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่ามันไม่ใช่เพียงแค่นั้นสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับมันมีมากกว่านั้นท่านก็จะได้เข้าใจว่าไม่ได้มีประเด็นเพียงแค่หนึ่งหนึ่งสองสำหรับเราเท่านั้นเองนะครับแล้วเพราะอะไรเรื่องอะไรบ้างรายละเอียดผมได้อธิบายให้ฟังไปหมดแล้วครับ
ครับครับเชิญครับเชิญครับ
สอบถามท่านพีระพันธุ์ค่ะ การตัดสินใจวันนี้ค่ะที่มาที่มาพูดคุยกัน จะนำไปสู่การตัดสินใจโหวตนายกรัฐมนตรีที่เป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยด้วยไหมคะ
ก็อย่างที่บอกครับอยู่ที่ว่ามีใครร่วมรัฐบาลบ้าง ถ้ามีพรรคที่เรารับไม่ได้ร่วมก็ไม่ได้ครับ
ครับ
ผมก็ยืนยันกับท่านไป ครับ
คือคนอาจจะมองว่าพรรคเพื่อไทยกับทางหลาย ๆ คนที่อยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติอาจจะเป็นคู่ขัดแย้งตั้งแต่ตอนสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ครับ วันนี้ก็คือสามารถมาร่วมงานทำงานด้วยกันได้แล้วใช่ไหมครับ
ผมผมผมเรียนแล้วนะครับว่าที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ไม่มีเรื่องการร่วมงานกันนะครับเราคุยเรามารับเชิญมาอธิบายเหตุผล นะครับให้ฟังว่าเพราะอะไรเพราะเราให้แสดงอยากให้เห็นนะครับว่าเราเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาขัดขวางนะครับในเชิงของการตั้งรัฐบาล เราเองก็เป็นห่วงชาติบ้านเมืองไม่ไม่ยิ่งหย่อนกว่าพรรคการเมืองอื่น แต่ด้วยเหตุผล อะไรทำให้เราจำเป็นที่ต้องปฏิเสธอันนี้คือประเด็นหลักที่ที่มาพูดคุย แต่ว่าในประเด็นที่น้องถามเนี่ยผมอยากจะพูดให้ฟังอย่างนะครับว่า ในพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราประกอบไปด้วยคนที่มาจากหลากหลากหลาย แนวความคิดในอดีตที่แตกต่าง
อืมครับ
แต่วันนี้ทุกคนเป็นรวมไทยสร้างชาติไม่มีอดีต นะครับ
ครับผม
และที่สำคัญประการหนึ่งว่าถ้าเราไม่ลืมอดีตเราก็จะไม่มีอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับพวกผมในพรรครวมไทยสร้างชาติ เรามีแต่อนาคตของชาติบ้านเมืองกับความเป็นรวมไทยสร้างชาติเราไม่มีความเป็นอดีตเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นไม่มีแล้วครับ
ขอเชิญสองท่านอยู่ด้านนี้แล้วก็ขออีกสองคำถามนะครับเชิญครับ
ท่านถ้าเผื่ออนาคตเนี่ยมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่าการจัดตั้งรัฐบาลน่าจะเกินแปดพรรคแล้ว อนาคตเนี่ยถ้าเผื่อรวมไทยสร้างชาติได้มาสนับสนุนทางพรรคเพื่อไทย เราจะมีการคำอธิบายให้กับอดีตอย่างกลุ่มกปปสหรือกลุ่มที่สนับสนุนเรา ซึ่งเคยอยู่ฝั่งตรงข้ามในการเมืองเรา
ผมยังไม่ได้บอกเลยครับว่าผมจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอะไรผมเพียงแต่บอกว่าวันนี้ผมมาเพื่ออธิบายเหตุผลว่าทำไมผมไม่สามารถยอมรับพรรคบางพรรคได้ เท่านั้นเองครับ วันนี้ที่คุยกันมีเท่านี้
จริงๆครับ
อธิบายให้ฟังว่าด้วยเหตุผลอะไรไม่ใช่ว่าเป็นแง่มุมทางการเมืองแต่เป็นเหตุผลจริงๆด้วยอะไรนะครับ
ขออนุญาตถามทางเพื่อไทยค่ะว่าก่อนหน้านี้สองพรรคที่มาคุยอะค่ะที่มีการพูดคุยไว้ได้มีการพูดถึงเรื่องโควต้าเก้าอี้ต่างๆบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับ คือเราเริ่มการ การพูดคุยเพื่อให้ เห็นแนวทางว่าเราจะได้เสียงสนับสนุนอย่างไรนะครับ ยังไม่มีการเจรจาว่าจะเชิญมาร่วมรัฐบาล เพราะเราต้องฟังเขาว่าเขามีเงื่อนไขอย่างไรนะครับ อย่างเช่นของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย เราก็ฟังท่านว่าทางท่านมีจุดยืนอย่างไร เพราะเราเอาเราเป็นตัวตั้ง ตัวตั้งหมายถึงแปดพรรคเป็นตัวตั้งให้ท่านเห็น เป็นตุ๊กตาให้ท่านเห็นก่อน แล้วก็ให้ท่าน มองตัวท่านแล้วว่าตัวท่านกับสิ่งที่เราตั้งไว้มันเป็นอย่างไรเท่านั้น ยังไม่ได้บอกว่าเราจะเชิญท่านหรือเชิญใคร แม้กระทั่งพรรคที่สองพรรคก่อนหน้านี้เราไม่ได้พูดคุยเรื่องโควต้าหรือถึง จำนวนหรือตำแหน่งอะไรต่างๆ พูดง่ายๆยังไม่ได้เชิญร่วมรัฐบาลครับ
ขออนุญาตถามคุณพีระพันธุ์ค่ะ
ครับ
อย่างนี้สรุปได้ไหมคะว่า รวมไทยสร้างชาติจะยกมือให้เพื่อไทยโดยไม่ร่วมรัฐบาลหากไม่มีพรรคก้าวไกล
วันนี้เราพูดผมไม่ได้มาพูดเรื่องนั้นนะครับ เรื่องร่วมรัฐบาลไม่ร่วมรัฐบาลไม่ได้มาพูดนะครับ
อ่ายกมือให้ถ้าไม่
วันนี้บอกว่าถ้าหากว่ายังมีพรรคพรรคบางพรรคที่รวมไทยสร้างชาติรับไม่ได้ ร่วมในรัฐบาลที่จะนำโดยพรรคเพื่อไทยหรือพรรคอะไรก็แล้วแต่เราไม่ยกมือให้ทั้งนั้น ครับ
ถ้าไม่มีพรรคก้าวไกลนะคะจะยกมือให้ไหมคะ
ถ้าไม่มีพรรคก้าวไกล เราก็ต้องพิจารณาที่จะยกมือให้ได้เพราะว่าปัญหา อันนี้ผมพูดโดยหลักการก่อนนะครับ ปัญหาต่างๆที่เราเป็นห่วงมันอาจจะไม่มีก็ได้นะครับแต่แต่ถ้ายังมีอยู่เราเกรงว่าจะมีปัญหาอื่นๆเกิดขึ้นกับชาติบ้านเมืองซึ่งเราคิดว่าเราจะมีส่วน ในส่วนนั้นไม่ได้นะครับ
โอเคนะครับ
ค่ะคุณหมอคะ การที่พรรคเพื่อไทยเชิญทั้งกลุ่ม
ใจไทยทั้ง รวมไทยสร้างชาติที่มีจุดยืน หนึ่งหนึ่งสอง และไม่เอาก้าวไกล เป็นการส่งสัญญาณอะไรไปถึงก้าวไกล
ผมเรียนด้วยความเคารพครับไม่มีส่งสัญญาณเพราะเราทำตามที่แนวทางที่ ก้าวไกลและแปดพรรคร่วมเราได้มีความเห็นร่วมกันว่าให้ดำเนินการ ในทำนองนี้ นะครับเพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้น จึงมั่นใจว่าไม่ใช่เป็นการส่งสัญญาณนะครับเราเราตั้งใจที่จะเชิญกับทุกพรรคนะครับ
คุณหมอคาดหวังไหมครับว่า
ขอสุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ
คุณหมอคุณหมอคาดหวังไหมครับว่าทั้งสามพรรคนี้น่าจะพูดคุยกันได้และมาร่วมรัฐบาลกันได้
เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับผมต้องเอาคำ คำตอบแล้วแนวทางที่สามพรรคได้ได้นำเสนอต่อเราวันนี้ ไปพูดคุยในแปดพรรคร่วมก่อนครับ
คำตอบนี้น่าจะมาถึงก่อนวันโหวตนายกไหมครับ
ต้องถึงก่อนครับเพราะว่าต้องสรุปก่อนครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สื่อมวลชนมากค่ะ
ครับ
คุณหมอมาคุณหมอ
ติดไฟน้อง แก้วที่สี่แล้วนะครับ มือถือ
<laughs>